เดี๋ยวดูนะครับให้ดูระบบอ่า นะครับไปมีดเร็วครับ หางนะครับไฮดรอลิกเร็วนะฮะก็สามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับระบบจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับเป็นรถที่น่าใช้ครับ อ่า four wheel ทำงานครับอ่าขับสี่ครับตัวนี้จะเป็นขับสองครับล้อหน้าจะไม่หมุนนะครับอ่านะครับ ดูเพลานะครับดูชั่วโมงการทำงานครับ ห้องคลัตช์ครับ เครื่องยนต์นะครับ หาไม่ดันนะครับ สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้มีรถสวยๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทู ดี ที นะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับรถเช็คเก็บงานพร้อมใช้ครับอ่ามาดูสภาพรอบๆคันครับคันนี้นะครับสวยๆเดิมๆเป็นรถไล่นะครับที่จริงแต่ก่อนนะครับนัดให้เป็นหางสี่นะครับตอนนี้นะครับถ้าอุปกรณ์ใบดันชิ้นเดียวนะครับราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทแต่ถ้าเอาหางใหม่ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นหางใหม่ของค่ายนาซานะครับเป็นหางใหม่ห้า ยี่สิบสองนิ้วนะครับ ก็รวมทั้งหางทั้งด้านหน้าทั้งหางใหม่นะครับก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับมาดูนะครับชุดท้ายนะครับเดิมๆนะครับ นะครับดูนะครับรอยซีลกาวไม่เคยแกะนะครับเพลาท้ายไม่เคยปั่นนะครับรถสวยๆครับคันนี้นะฮะ รถสวยๆเลยนะครับห้องคลัตช์ เดิมๆนะครับไม่เคยตัดท่อนนะครับ ห้องคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนฝาเกียร์ไม่เคยเปิดครับ ใช้งานนะครับตัวนี้ใช้งานน้อยนะครับอ่า สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ สองพัน เท่าไหร่ สองพัน
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง
อ่า สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงการทำงานนะครับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับคันนี้เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทู ดี ที นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับราคาถือว่าคุ้มๆเลยนะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะฮะ อ่าเดี๋ยวดูนะครับให้ดูระบบอ่า นะครับไปมีดเร็วครับ หางนะครับไฮดรอลิกเร็วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เพลาปั่นท้ายนะครับโฟวิวนะครับว่าทำงานปกติไหมแล้วก็มาดูเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ช่างน้อยนะครับก็จะทดสอบนะครับโฟวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ อ่าโฟวิวทำงานครับอ่าขับสี่ครับตัวนี้จะเป็นขับสองครับล้อหน้าจะไม่หมุนนะครับอ่าชัดเจนครับตัวนี้โฟวินครับ อ่าเดี๋ยววิ่งเร็วครับทีนี้ อ่า ตัวนี้เราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับระบบจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับเป็นรถที่น่าใช้ครับ อ่านะครับ เสียงเครื่องเสียงเฟืองท้ายนะครับ นิ่มๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ท้ายครับ อ่านะครับ ดูเพลานะครับดูชั่วโมงการทำงานครับ ห้องคลัตช์ครับ เครื่องยนต์นะครับ อ่าไม่หลวมไม่ไอนะครับเครื่องเดิมๆนะครับตัวนี้เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ดูหม้อน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ อ่านะครับถือว่าสภาพสวยเลยนะครับถือว่าสภาพสวยเลยมาเครื่องเดิมๆนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับสนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ